สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปิดการใช้งาน Dongle CM2 ครั้งแรกนะครับ เนื่องจากว่า Dongle CM2 เนี่ย ซื้อไปแล้วเปิดโปรแกรมโหลดโปรแกรมมาไม่ว่าจะใช้ไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเปิดโปรแกรม Dongle Manager ขึ้นมานะเปิดโปรแกรม Dongle Manager ขึ้นมา มันจะอยู่ในไฟล์ zip นะครับ แนะนำให้แยกออกมาก่อนนะ ครับผมแยกออกมาแบบนี้นะครับ ให้แตกไฟล์ออกมาก่อน ใครแตกไฟล์ไม่เป็นบ้างครับ ใช้ 7-zip นะครับ คลิกขวานะครับ ใช้ 7-zip แล้วก็เลือกแยกไฟล์ไปที่นี่นะครับ ตรงนี้เลย พอแยกออกมาแล้วนะครับ Dongle Manager แนะนำใช้เวอร์ชันล่าสุด เดี๋ยวอัพลิงก์ไว้ให้ เสร็จแล้วไปที่ Dongle Manager ครับ เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาหน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เข้าไปที่ Firmware Update ครับด้านบนครับ กดอัปเดตการ์ดหนึ่งครั้ง พอกดอัปเดตการ์ดหนึ่งครั้งมันจะขึ้นมาแบบนี้ครับ You should register before start update ก็คือก่อนที่จะ register เนี่ยก่อนที่จะกดอัปเดตการ์ดเนี่ยควรจะ register การ์ดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราก็ตอบ yes ไปนะครับ ตอบ yes ไป เสร็จแล้วก็กรอก name นะครับ กรอกไปเลยนะครับใส่อีเมลเข้าไปครับ ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ Gmail ใส่ชื่อเรียบร้อยนะครับ อีเมลจะเป็นอีเมลอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ที่เราใช้งานได้จริงนะ แล้วก็ name ก็ใส่ชื่อไปเลยนะครับ กด register ครับ โอเค เรียบร้อยครับนะ <coughs> ยังรอโหลดนิดหนึ่ง จะมีการนะครับ Authorize Server เชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ทำการเขียนเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ล่าสุดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้นว่านี่นะครับ dongle โอเคนะครับ เรียบร้อยพออัปเดตอัปเกรดโอเคก็คืออัปเกรดเรียบร้อยละ ระบบทั้งหมด complete ละสมบูรณ์ทุกอย่างก็จะมีเชื่อมต่อฮาร์ดแวร์ ID เครื่อง serial เครื่องอะไรนะครับ ก็เรียบร้อยละ ก็จะสามารถเปิดโปรแกรมขึ้นมาได้นะครับ โปรแกรมเขาเราก็จะเปิดโปรแกรมขึ้นมาผมยกตัวอย่างผมติดตั้งโปรแกรม CM2 MT2 ก่อนเลยแล้วกันนะครับ โปรแกรมนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ Some Infinity นะครับ ครั้งแรกเลยให้เราโหลดโปรแกรมมา โปรแกรมเดี๋ยวก็แนบลิงก์ไว้ให้อีกเหมือนเดิมนะครับ แนบลิงก์ไว้ให้ กดโปรแกรมแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ เอาเวอร์ชันล่าสุด บางคนบอกเวอร์ชันไหนดีเวอร์ชันไหนดีเวอร์ชันล่าสุดมันชอบดีกว่าอยู่แล้วเอาเวอร์ชันล่าสุดเลย ตอนนี้เป็นเวอร์ชันอะไรก็ไม่รู้แต่ในเครื่องผมมีเวอร์ชันล่าสุดที่เวอร์ชัน2.20 ตัวนี้เป็น CM2 MT2 นะครับ CM2 MT2 นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดมันมีนะครับลิงก์นี้ก็จะแนบไว้ให้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นลิงก์ดาวลิงก์ซอฟต์แวร์ของ CM2 นะครับ Infinity Box เข้าไปปั๊บก็จะเจอ เห็นไหมครับ ยาวเหยียดเลย ลิงก์นี้จะแนบไว้ให้นะครับ CM2 MT2 เวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชันอะไรครับ ไล่ไปเลย 2.20 ใช่ถูกต้องครับ เวอร์ชันที่ผมใช้อยู่คือเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ CPU Qualcomm ล่ะ CPU Qualcomm ก็ 1.15 มันแยกตาม CPU นะครับ MT2 MT2 เนี่ยคือ CPU MTK MT2 MTK ก็คือ CPU MTK นะครับตัวนี้จะเป็น CM2 MTK เป็นเวอร์ชันเก่า เขาปล่อยตันไว้ละที่ 1.57 นะเขาปล่อยตันไปละไม่ได้พัฒนาละมาพัฒนาตัวบนแทนนะครับ ต่อไปก็ CPU Qualcomm ตันที่ 1.15 นะครับ แล้วก็ CPU อื่นๆนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ปกติผมใช้อยู่แค่ Spreadtrum CPU Qualcomm แค่นั้นครับนะ แค่นั้นครับ โอเค คราวนี้พอรู้แหล่งโหลดละก็โหลดมา วิธีโหลดก็แค่ไม่ยากครับ ดับเบิลคลิกปุ๊บ เนี่ยมันก็เข้ามาที่เครื่องแล้วนะครับ วิธีการโหลดแค่ดับเบิลคลิกแค่นั้นเอง โอเค พอเราโหลดโปรแกรมมาเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งครับ กด I accept ครับ กด next ครับ ย้ำว่าเครื่องนั้นๆที่จะลง CM2 แนะนำให้เป็นเครื่อง clean เพราะการ์ดโดนบล็อกบ่อยมากนะครับ โดนการ์ดโดนบล็อกก็บ่อย แล้วก็มีปัญหาเปิดโปรแกรมไม่ได้กันบ้างเยอะแยะไปหมดนะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ ไม่ยากครับ ส่งเมลไปหามัน <laughs> ส่งเมลไปหาเขานะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขนะครับ สมมุติถ้า Error เนี่ย Error อะไรกดอัปเดตการ์ดปั๊บ กดอัปเดตปั๊บ ถ้า Error นะ มันจะมีลิงก์ด้านล่างสุดส่งมาให้ว่ากรุณาติดต่อที่เว็บไซต์นี้ แล้วก็คลิกเข้าไปมันก็จะไปที่ GSM Forum ทำการแจ้งปัญหาเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าส่งไปที่เมลของเขาก็ได้นะครับ ส่งที่เมลของเขาก็ได้นะครับ ติดต่อผมมาก็ช่วยไม่ได้ครับ ผมก็บอกให้ไปติดต่อ support เองอีกที เพราะว่า dongle ผมก็โดนบล็อกบ่อยเหมือนกันทั้งที่เครื่องเราไม่ได้ลงโปรแกรมแชร์พอร์ตอะไรเลย มันก็บล็อกครับผม โอเคนะ คราวนี้พอโหลดโปรแกรมมาแล้วก็มาเปิดกันนะครับ อ่ะติดตั้งก่อน ดับเบิลคลิกตรงนี้ติดตั้งก่อนกด next อย่างเดียวครับ next install ครับ มันจะทำการถอนโปรแกรมนะครับ อันเก่าออกให้เกลี้ยงเลยนะ ผมก็ถอนออกให้เกลี้ยง CM2 เนี่ยมันจะทำการลบครับ uninstall นะครับ Infinity Box เนี่ย ลบไปเลย ลบไม่ได้มันกำลังจัดการอยู่แหมรู้งี้ลบก่อนก็ดี ลบให้เกลี้ยงเลย แล้วก็ติดตั้งใหม่นะ <coughs> จะได้ไม่มีปัญหา เพราะผมโดนการ์ดโดนบล็อกบ่อยมากเลยนะครับตรงนี้จะเป็น driver นะครับ driver ของผมเองนะครับไม่ใช่ driver ที่ใช้ในการปลดล็อก CPU MTK นะครับ เป็นตัวใหม่ให้เราติดตั้งไปด้วยกด next ครับ ยอมรับครับ next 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 อย่างเดียวอะ install ครับ ตรงนี้กับ finish ครับ แล้วก็ตรงนี้หน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้กด next เหมือนกัน แล้วก็ให้เลือก USB input device นะครับ ถ้าเครื่องที่ยังไม่เคยลงมันก็จะขึ้น แต่ถ้าเครื่องลงไปแล้วมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับ มันจะขึ้นชื่อแบบนี้ครับ USB input device ผมพิมพ์ให้ดูก็ได้ ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้แล้วกัน USB input device เราหาชื่อนี้หาให้เจอ พอหาเจอแล้วก็ กด install ทีหนึ่งปุ๊บ มันจะมีหน้าต่างเล็กๆเด้งขึ้นมาว่าติดตั้งเสร็จแล้วเราก็กดโอเคแค่นั้นเอง นี่วิธีการทำนะครับ หาชื่อนี้ให้เจอ บางทีมันอาจจะมี หลายอัน แบบนี้นะครับ ขึ้นหลายอัน ไม่ต้องสนใจ ติดตั้งแค่อันเดียวแล้วก็ ใช้ติดตั้งแค่อันเดียวก็พอ ให้เสร็จเรียบร้อยก็ cancel ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ปิดไป แล้วก็จะมีไอคอนมาที่หน้าจอนะครับ ถ้าใครไม่มีไอคอนที่หน้าจอก็เข้าไปที่ที่เดิมครับ Drive C Infinity Box นะครับ CM2 แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาได้ แต่ว่าเครื่องนี้ผมเคยโดนการ์ดบล็อกไปทีนึง ผมไม่มั่นใจว่ามันจะบล็อกผมอีกไหม ผมลบติดตั้งใหม่ชัวร์กว่า เดี๋ยวมันบล็อกการ์ดผมอีกนะ ก็ ติดตั้งใหม่ ติดตั้งไปเมื่อกี้แหละ ติดตั้งใหม่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นการทบทวนแล้วกันเพื่อความปลอดภัย เพราะว่า เครื่องไหนที่โดนบล็อกการ์ดนะครับ ต่อให้เอา dongle ใหม่มาเสียบก็โดนบล็อกอีก เอา dongle ที่ 3 แบบอันใหม่มาเสียบก็โดนบล็อกอีก นะครับ ระวังให้ดีเพราะผมโดนบล็อก3 dongle ติดมาแล้วนะครับ วิธีการแก้ก็ง่ายๆครับ ส่งไฟล์ fault.bin ที่อยู่ในโฟลเดอร์ครับ ส่งไปที่เมลหรือว่า เจ็ตในฟอรัมของเขาก็ได้ นะครับ เรามาถอนและติดตั้งใหม่สักครู่หนึ่ง โอเค กด next อย่างเดียวครับ อันนี้ อ๋อ อันนี้เราติดตั้งไปแล้ว cancel ไปเลย ไม่อยากติดตั้งละ โอเค พอเรียบร้อยนะครับ มันจะมีลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ โปรแกรมนะครับที่เราติดตั้งไปเนี่ย แล้วก็จะมีไอคอนที่หน้าจอ เราก็เปิดโปรแกรมใช้งานได้เลยครับ เพราะว่า Dongle Manager เราอัปเดตเรียบร้อยแล้ว นะ Dongle Manager เราอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าจะไม่โดนบล็อกนะครับ ถ้าไม่ชัวร์ ผมบอกเลยนะ ถ้าไม่ชัวร์ เอาคอมใหม่ลง Windows ใหม่ แล้วก็ ติดตั้งใหม่เอา ไม่งั้นจะโดนบล็อกอีกนะครับ เพราะผมโดนบล็อกไปแล้ว เมื่อกี้โดนบล็อกสุดๆเลย แต่ว่าผมแก้ได้ครับ เดี๋ยวก็ผมก็ส่งเมลไปหาเขาใหม่นะ โอเค คราวนี้ผมจะมา ปลด อะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ผมละ คราวนี้อันนี้ผมแนะนำวิธีการติดตั้งเฉยๆส่วนฟังก์ชันเบื้องต้นเนี่ยดูใน support เอานะครับ เพราะว่า CVMTKA Dongle ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ก็คือเน้น flash ROM ปลดรหัสนะครับ ตัวนี้นะ flash ROM เห็นไหม SP Unlock คือปลดล็อกเครือข่าย flash ROM ปลดรหัส ประมาณนี้ครับ แก้ brick ปลดล็อกรายเดือนอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่เทคนิคของแต่ละ support ละ อันนี้คือการติดตั้งเบื้องต้นส่วนวิธีการใช้งานเนี่ย แต่ละรุ่นก็ทำแตกต่างกันออกไป นะครับ แต่ว่าแนวทางก็คล้ายๆกันตรงนี้คงไม่มีสอนนะครับ ส่วนรุ่นอะไรที่ support บ้างไปไล่ดูในเว็บไซต์ของ Infinity ครับ นะ ไปดูเอามันมีเยอะมากมายนะครับ ความสามารถเขาล้นเหลือ แต่ก็อย่าลืมว่า ก่อนจะใช้งานได้เนี่ย ติดตั้งโปรแกรมให้ได้ก่อน โอเคครับ ในส่วนนี้แนะนำกันแค่นี้แล้วกันในส่วนของการติดตั้งโปรแกรมครั้งแรกนะครับ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ